วันนี้นะคะ บริษัทธอร์ออโต้ของเราพามาอยู่กับของดำกันอีกคันนะคะ วันนี้เราพาชมรถ 7 ที่นั่ง ค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Mobilio ปี 2015 ลูกค้าท่านใดที่ตามหารถ 7 ที่นั่งอยู่แล้วผ่อนเบาๆนะคะ วันนี้ธอร์ออโต้จัดให้ลูกค้าอีกแล้วนะ
Sitting here praying that this night's gonna last. You got it all.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเซลยาอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ เราอยู่กันที่บริษัทธอร์ออโต้วันนี้เราพาชมสต็อกรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่ง ลูกค้าหลาย ๆ ท่านตามหาอยู่วันนี้บริษัทธอร์ออโต้ของเรามีสไตล์เนี้ยให้คุณลูกค้าเลือกหลายคันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เรามากับเจ้า Mobilio สีดำคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2015 เป็นเครื่อง 1.5 ตัว RS ด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามบริษัทธอร์ออโต้ของเราไว้ด้วยนะคะ ฝากบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะ ตั้งอยู่ริมถนนสุวินทวงศ์ค่ะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เราเปิดให้บริการคุณลูกค้าทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดานะคะ เข้ามาหาเราได้เลย ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ มาพูดคุยกันก่อนนะอ่ะแล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัด มีบริการส่งรถถึงบ้านลูกค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วออกรถที่ไหนไม่สุขใจเท่าออกกับธอร์ออโต้นะสำหรับวันนี้นะคะ Honda Mobilio นะคะเครื่อง 1.5 ตัว RS สีดำคันนี้เป็นรถปี 2015 เรามาชมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะมากับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ Honda ที่เด่นชัดสะดุดตามาแบบนี้นะคะ ในส่วนของช่องระบายอากาศนะคะ เป็นแบบรังผึ้งสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ Daytime นะคะ เราได้ไฟ Daytime ด้วย ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เป็น Daytime Running Light นะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าทั้งสองข้างนะคะ แต่งโครเมียมมาสวยๆ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มาพร้อมกับแม็ก ขอบ 15 เดิมโรงงานนะคะ เป็นแม็กของ Honda เองนะคะ และจุดเด่นของคันนี้นะคะ เราจะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองข้างนะคะทำให้เห็นเด่นชัด มากขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของตัว ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะกันสาดเดิมโรงงานนะคะ มา สัญลักษณ์ Mobilio ยังอยู่แบบนี้นะคะ ภายในเป็น 7 ที่นั่งนะ เดี๋ยวเราพาชมรอบคันแล้วก็เดี๋ยวพาชมด้านในรถด้วยสำหรับด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะคะ เป็นไฟทับทิมและมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Honda และสัญลักษณ์ RSIV Tech แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ สปอยเลอร์หลัง สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บของค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2015 แต่ในส่วนของตัวโช้คที่ประตูด้านหลังเด้งดีเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นโช้คเดิมโรงงานนะคะ รถของเราการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวห้องเก็บของอันนี้เราเอาเบาะแถว 3 ขึ้นให้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของห้องเก็บของอาจจะแคบลงจากเดิมนิดนึงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ที่มันกว้างขึ้นนะคะ ลูกค้าก็แค่พับเบาะเท่านั้นเองนะคะ พับเบาะเท่านั้นสามารถเดินทางสบายด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับแถว 3 นะคะ พอพับเบาะแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเช่นกันนะคะ เพราะว่า เป็นไงสามารถที่จะพับขึ้นได้นะคะขนของได้เดินทางไกลสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะไปกันเป็นคู่ไปเป็นครอบครัว ไปเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ Mobilio ตอบโจทย์คุณลูกค้าจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ ไปดูภายในกันนะคะ เป็นเบาะผ้าแบบ 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้นะคะเป็นเบาะผ้า 7 ที่นั่งปี 2015 เลขไมล์อยู่ที่ 75,000 โลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ 75,000 โล แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะสำหรับ Honda Mobilio คันนี้นะคะ ช่องแอร์แยกนะ แยกเป็น 2 โซนนะคะ โซนหน้า โซนห้องโดยสารนะคะ เราแยกแอร์ออกแบบชัดเจนนะคะ เป็นสัดส่วนนะ คันนี้นะคะ หน้าจอเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีน สามารถเล่น FM AM นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้สำหรับคันนี้มีช่องเสียบ USB นะคะ สามารถเสียบ USB ได้นะคะ หรือว่าเสียบสายต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เป็นหาซื้อได้ตามเซเว่นตามร้านสะดวกซื้อนะคะ สามารถที่จะ มีเป็น เขาเรียกอะไรนะ ตัวต่อเพื่อที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ อันนี้สามารถที่จะหาซื้อได้ด้วยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ มันแปลกๆ ม่านบังแดดนะคะ ยังสวยๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีปุ่ม control ต่างๆ อยู่ที่ตัวพวงมาลัยแล้วหนึ่งข้างนะคะ แบบนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายเดินทางไกลสะดวกนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Mobilio คันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ว่าผู้โดยสารนั่งสบายไหมนะคะสำหรับตัว Mobilio คันนี้นะ สำหรับตัว Mobilio คันนี้นะคะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารอันนี้นะคะ ปรับเบาะเข้ามาแล้วนะคะ ยังนั่งสบายอยู่เข่าไม่ชนนะคะ ด้านหน้าปรับสุดนะคะ ด้านหลังก็ดันเข้ามาสุดนะคะ หัวเข่าก็ไม่ชนกับเบาะด้านหน้านะคะ ด้วยความสูงเกือบ 170 อันนี้คือก็ถือว่านั่งสบายแล้วนะคะ ไฟแอร์นะคะ control ด้วย ฝั่งผู้โดยสารได้เลยนะคะแอร์แยกแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเดินทางไกลสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับตัว Mobilio แล้วราคาอยู่ที่ 395,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียด ราคารถปีรถรุ่นรถที่หน้ารถกันค่ะ สำหรับเจ้าดุดำไม่เกรงใจใครคันนี้นะคะ เป็น Honda Mobilio ปี 2015 ราคาขาย 395,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยเลยนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าที่บริษัทธอร์ออโต้เท่านั้นนะคะ ฝากด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่อีโคคาร์รถ7ที่นั่ง รถกระบะเรามีให้คุณลูกค้าเลือกในสต็อกรถเรามีรถมากกว่า 300 คันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยากได้ รุ่นไหน สเปคไหนนะคะ ทักเข้ามาคุยกันก่อนที่เพจบริษัทธอร์ออโต้หรือโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะเซลยาและ Honda Mobilio ปี 2015 เครื่อง 1.5 RS คันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากติดตามชมด้วยนะคะ